สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันที่เดิม ที่เก่าที่เดิมนะคะ เถียงนาน้อยของเรา <laughs> วันนี้จะมาเปิดการขายมีดอีกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้มีทั้งหมดเจ็ดเล่มค่ะ แบบนี้นะคะ ชุดนี้จะมีแต่แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะ ชุบน้ำมัน อบคืนไฟที่อุณหภูมิ สองร้อย องศาสองรอบนะคะ สัน หกจุดห้า มิลค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็มีเจ็ดเล่มนะคะ เจ็ดเล่มสุดท้าย ทำออกมาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะคะลูกค้า โอ้ยแนวคมก็สวยเด้อลูกค้าเด้อ สำหรับงานกั๊กนะคะ วันนี้มีทั้งหมดสี่อันค่ะ ลูกค้าสนใจก็สอบถามได้นะคะ อันนี้จะเป็นอันเล็กนะคะ จอยขายแค่อันละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ลูกค้าสนใจเอาไปใส่ เอาไปใส่ฝักมีดสวยๆนะคะ เอาไปร้อยเข็มขัดค่ะ รับประกันงานหนังนี่ทนมากค่ะ อันละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะ รับกี่อันค่าจัดส่งก็ห้าสิบบาทค่ะ สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ อันนี้ราคาเดิมค่ะ เล่มละเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ